สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Speedster Squad วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับคนรักเครื่องจักรกลการเกษตรโดยเฉพาะ เพราะเราจะพามาชมและรีวิวแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายระดับโลกอย่าง Massey Ferguson รุ่นปี 2026 ที่หลายๆ คนรอคอยอยู่ครับบอกเลยว่ารุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงและอัปเกรดหลายอย่างที่น่าสนใจมาก ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะรวมถึงความสะดวกสบายในการใช้งานจริง แค่เห็นภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแรงและทันสมัย การออกแบบของ Massey Ferguson 2026 ยังคงคาแรคเตอร์ความดุดันและบึกบึน แต่ถูกปรับเส้นสายให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น สีแดงเงางามที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายยังคงโดดเด่นตัดกับรายละเอียดสีดำและเงินได้อย่างลงตัว เห็นแล้วบอกเลยว่าดึงดูดสายตาได้ทุกงานเกษตรแน่นอน เมื่อก้าวเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นว่าตัวรถมีการปรับโครงสร้างให้แข็งแรงกว่าเดิม น้ำหนักที่ถูกกระจายอย่างสมดุลทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้มั่นคงเวลาใช้งานในพื้นที่ลาดชันหรือพื้นที่ที่มีสภาพไม่เรียบ การยึดเกาะกับพื้นดินทำได้ดีมาก พร้อมยางขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งงานหนักและงานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการไถการลากจูงหรือการทำงานต่อเนื่องยาวๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ Massey Ferguson 2026 มาพร้อมขุมพลังใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ยังคงให้กำลังมหาศาลเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นล่าสุดที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับโลก ช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าประหยัดน้ำมันขึ้นแต่ยังคงแรงเต็มเปี่ยม แรงม้าที่ให้มานั้นตอบโจทย์ทั้งเกษตรกรรายย่อยและรายใหญ่ เพราะสามารถปรับใช้ได้กับอุปกรณ์หลากหลายชนิด ระบบเกียร์ที่ให้มามีความนุ่มนวลและปรับปรุงใหม่หมด การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ลื่นไหลกว่าเดิม ไม่ว่าจะใช้ความเร็วต่ำในการทำงานละเอียด หรือความเร็วสูงในการขนส่งแทรกเตอร์รุ่นนี้ก็สามารถตอบสนองได้ครบทุกความต้องการ จุดที่หลายคนชื่นชอบคือระบบไฮดรอลิกที่ถูกปรับให้แรงขึ้นและแม่นยำกว่าเดิม ช่วยให้งานที่ต้องใช้การยกหรือการดันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก หากพูดถึงภายในห้องโดยสาร Massey Ferguson 2026 ถือว่าทำการบ้านมาดีทีเดียวการออกแบบคาบินเน้นความสบายของผู้ขับเป็นหลัก เบาะนั่งปรับระดับได้ดีรองรับสรีระเพื่อลดความเมื่อยล้าในการทำงานนานๆมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน ภายในยังมีการติดตั้งระบบปรับอากาศที่ทำงานได้ดี เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนอย่างบ้านเราเป็นอย่างยิ่ง แผงควบคุมใหม่เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกทำให้ดูข้อมูลได้ง่ายและชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันหรือค่าต่างๆของเครื่องยนต์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับ เช่นการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอัตโนมัติ และระบบเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ทำให้สามารถตรวจสอบสถานะเครื่องจักรได้ทุกที่ทุกเวลา อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องความปลอดภัย Massey Ferguson 2026 ถูกติดตั้งระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น พร้อมเสริมโครงสร้างนิรภัยรอบคาบิน ปกป้องผู้ใช้งานในทุกสถานการณ์ รวมถึงการจัดวางปุ่มควบคุมที่อยู่ในตำแหน่งใช้งานง่าย ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ได้ดี ในการทดสอบใช้งานจริงแทรกเตอร์รุ่นนี้ทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่เกิดปัญหาความร้อนสูงเกินไป ระบบระบายความร้อนถูกพัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม แถมยังง่ายต่อการทำความสะอาดและบำรุงรักษา จุดนี้ถือเป็นข้อดีที่เกษตรกรหลายคนต้องการ เพราะช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาได้มาก สำหรับเกษตรกรที่ต้องการแทรกเตอร์ที่คุ้มค่าและใช้งานได้ยาวนาน Massey Ferguson 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะนอกจากความแข็งแรงและสมรรถนะแล้ว ยังมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่หาง่ายและศูนย์บริการมีมาตรฐาน ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าเครื่องจักรจะอยู่คู่กับการทำงานไปได้อีกยาวนาน เมื่อมองในภาพรวมแล้ว Massey Ferguson 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่แทรกเตอร์ธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่รวมเอาความล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายมาไว้ในคันเดียว ใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์รุ่นใหม่เพื่อยกระดับงานเกษตรของตัวเอง รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของแทรกเตอร์ Massey Ferguson 2026 จาก Speedster Squad หากเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถและเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ